ซื้อ iPhone ไม่แถมที่ชาร์จ แบบนี้รักโลกหรือว่าเอาเปรียบกันแน่คะเผลอๆช่วย Apple ประหยัดงบหรือเปล่าเนี่ย ล่าสุดนะคะ iPhone เนี่ยโดนยกเลิกการขายในบราซิลแล้ว ด้วยเหตุผลก็คือไม่ได้แถมที่ชาร์จมาในกล่องเอาฟังแบบนี้ก็จะฮะมันต้องถึงขนาดโดนยกเลิกการขายเลยเหรอ แต่จริงๆแล้วนะคะ iPhone เนี่ยโดนกรณีนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว คือโดนชาวจีนฟ้องเลยว่าแบบทำไมถึงไม่แถมที่ชาร์จมาในกล่องประโยคเดียวกันเหตุผลเดียวกันเลย เพราะว่าเขามองว่าแบบนี้ Apple อ่ะขายของแบบไม่สมบูรณ์หรือเปล่า แปลว่าอะไร แปลว่าปกติอะถ้าเราซื้อของมาชิ้นหนึ่งเนาะ เราก็กะว่า เอ้ย เราต้องใช้ของชิ้นนี้ได้แบบไปเรื่อยๆ หรือเปล่า จนมันพังจนมันเสียไป แต่ iPhone ที่ขายมาไม่มีที่ชาร์จอะแปลว่าเราใช้ได้แบตแค่แบบในเครื่องที่มีหรอ แล้วต่อไปจะเสียบชาร์จยังไง แบบนี้มันเป็นการเอาเปรียบคนซื้อหรือเปล่า โอ้ฟังแบบนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าไอ้ที่ Apple พยายามบอกว่ารักโลกอ่ะก็เลยไม่แถมหูฟังไม่แถมที่ชาร์จมาให้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าอยากจะประหยัดงบกันแน่ คลิปนี้มาชวนคุยกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก่อนนะคะ ก็คือทิมคุกเนี่ยแหละ เขาบอกว่าตอนนี้ฉันอินเรื่องโลกร้อนมากเลยอะแล้วฉันก็มองเฮ้ยธุรกิจที่ฉันทำ Apple เนี่ยมันผลิตสินค้าออกมาเยอะ มันทำให้เกิดแบบโลกร้อนขึ้นมา ทุกส่วนนะภาคธุรกิจทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาร่วมมือแก้เรื่อง climate change กันของ Apple นะ เดี๋ยวออกเป็น road map มาเลย 10 ปีเนี้ยเขาเลยดันแคมเปญ Carbon Neutral มานะคะ 2030 Supply Chain ทั้งหมดอะผู้ผลิตซัพพลายเออร์ยาวไปจนถึงผู้บริโภคอย่างเรา ก็ต้องร่วมเข้าไปอยู่ในแคมเปญนี้โดยที่แบบอ้าวอ๋อ ฉันด้วยเหรอ ฉันต้องร่วมด้วยใช่ไหม ซึ่งความตื่นตัวของทิมคุกนะคะ อันนี้เขาไม่ได้แค่พูดเฉยๆนะ เขาทำจริงๆ รู้ไหมคะว่าวัสดุที่ใช้พวกทำอุปกรณ์ Apple ต่างๆเนี่ยมันจะเป็น iPhone MacBook Apple Watch หรืออย่าง iPad เนี่ยทั้งหมดนี้วัสดุเขาสามารถรีไซเคิลได้หมดเลยนะ แปลว่าซื้ออุปกรณ์เขาไปเนี่ยไม่ใช่เพิ่มขยะให้กับโลกรีไซเคิลได้ทั้งหมด หรืออย่าง iPhone เองที่บางคนใช้อยู่เนี่ยแถบเสาอากาศอันนี้ทำมาจากขวดน้ำนะคะ กล่องเดี๋ยวนี้เป็นกล่องกระดาษล้วนนะคะ ไม่มีพลาสติกมาแล้ว รวมไปถึงนี่เลยการไม่แถมที่ชาร์จ ไม่แถมหูฟังด้วย feel ประมาณว่าซื้อเครื่องเราไปนะครับก็กลับไปใช้ที่ชาร์จที่มีอยู่แล้วเนาะจะได้โอ้ถ้าแถมไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปวางทิ้งไว้ใช้อันเก่าอยู่ดี ไม่ต้องเอาไปแล้วกันอย่างนั้น ถามว่ามันใช่ใช่ไหมมันใช่การช่วยเรื่องรักโลกจริง ๆ หรือเปล่า ในมุมของ Apple เนาะเขาก็จะบอกว่าใช่นี่คือการรักโลก เพราะว่ารู้ไหมตั้งแต่เขาทำแบบนี้มานะ มันมีผลตามมาข้อดีของเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลย อันแรกคือลดการขุดเจาะแร่ธาตุใช่ไหมคะลดไปได้เยอะเลยนะ หรืออันที่2คือลดพลังงานเขาบอกว่ากล่องมันเล็กลงอะเนาะไม่ต้องขนส่งหลายรอบลดพลังงานไปได้ หรืออย่างสุดท้ายเลยบอกว่าช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ ประมาณว่ารถ 500,000 คันทุกคนเอาออกจากถนนไปเลยภายในปีเดียว มันเยอะขนาดนั้นเลยอะซึ่งเขาก็มีรายงานออกมานะคะ บอกว่าเอ้ยที่ Apple พยายามทำมาตลอดเนี่ยมันช่วยเรื่องลด carbon footprint ได้จริงๆนะ แต่ในอีกมุมนึงอ่ะตัวจ๋าเองนะจ๋าก็ว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือว่าการที่ไม่แถมที่ชาร์จเนี่ยมันอาจจะทำให้โลกร้อนมากกว่าเดิมหรือเปล่า อย่างแรกนะคะคือมือถือเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยขนาดนั้นเนาะปกติอาจจะใช้สัก3ปี5ปีพอใช้ไปมันไม่ใช่แค่มือถือเสื่อมทุกคนไอ้ที่ชาร์จที่เราเคยใช้อยู่อ่ะมันก็เสื่อมเหมือนกันถ้าเราอยากจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆของมือถือที่เขาให้มารุ่นใหม่นะจ๊ะสามารถ fast charge ได้30 วัตต์ไปเลยแล้วยังไงต่ออ่ะที่ชาร์จฉันมันไม่ได้ใช้ได้ขนาดนั้นน่ะแปลว่าเราก็อดใช้เทคโนโลยีใหม่ที่อยู่ในมือถือเครื่องใหม่หรือเปล่าแต่ถ้าเราอยากจะใช้ต้องทำไงคะโดนบีบบังคับให้ซื้อที่ชาร์จใหม่ค่ะแล้วพอไปซื้อไม่แถมมาในกล่องแต่พอซื้อใหม่มีกล่องแยกมาอีกแปลว่าอะไรคะนอกจากกล่องมือถือแล้วกล่องที่ชาร์จก็มาอยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะเพิ่มขยะไปแล้วหรืออย่างสุดท้ายเองคือไม่แถมที่ชาร์จมาเนี่ยเพราะสนับสนุนการใช้ magsafe การชาร์จแบบไร้สายแต่รู้ไหมจริงๆแล้วอ่ะการชาร์จไร้สายเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่เทียบเท่ากับที่เราเสียบสายชาร์จนะคะเขาบอกว่าปกติอาจตีซะว่าเราชาร์จมือถือเนี่ย1ชั่วโมงแบตเต็มถ้าเราชาร์จแบบไร้สายอาจจะต้องเป็น2ชั่วโมงถึงแบตเต็มและการที่ต้องชาร์จนานขึ้นเนี่ยแหละค่ะมันก็กินพลังงานมากขึ้นแบบเกือบ 50% ด้วยซ้ำรวมถึงมีคนเทียบไว้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าไอ้ขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบคนพูดถึงกันเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วขยะที่มันมาจากตัวชาร์จอะคิดเป็น 0.1% ของขยะอิเล็กทรอนิกส์แค่นั้นเองมันก็เลยน่าคิดค่ะว่าไอ้การที่พยายามตัดที่ชาร์จออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการรักโลกหรือว่าส่วนหนึ่งนะมันอาจจะทำให้ Apple เองมีกำไรเพิ่มขึ้นจากเรื่องนี้ก็ได้ บางคนก็อาจจะคิดใช่ไหมคะว่าพอตัดหัวชาร์จไปแล้วตัดหูฟังไปแล้วเนี่ยราคาก็น่าจะถูกลงเฮ้ยแต่ไม่ใช่ทำไมราคามันถึงแพงขึ้น อย่างตอน iPhone 12 เนี่ยเริ่มตัดหัวชาร์จออกไปแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 บาทแต่ถ้าย้อนไปนะ iPhone 11 ตอนนั้นยังมีที่ชาร์จอยู่นะราคาเริ่มต้นค่ะ 24,900 บาทเอ้าคำถามก็คือทำไมถึงแพงขึ้นนะก็เพราะว่าเขาเอาเงินเนี่ยไปทุ่มกับการวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับ product ของเขาเนี่ยแหละอย่างที่ผ่านมาเนี่ย Apple เขาสนับสนุนโลกไร้สายใช่ไหมคะเทคโนโลยี 5G เข้ามาอย่างตอนนั้นเลย iPhone 12 ออกมาช่วงที่มี 5G เทคโนโลยีของ product นั้นมันก็ต้องพัฒนาให้รองรับ 5G ได้เนี่ยแหละทำให้ต้นทุนของ iPhone 12 แพงขึ้นกว่า iPhone 11 ถึง 30% ซึ่งถ้าพูดถึงราคาของ iPhone นะตอนนี้นะคะคือแตะ 30,000 กันไปทั้งนั้นแล้วอะและถ้าเทียบกับฟังก์ชันต่างๆหรือว่าพวกเทคโนโลยีต่างๆที่อยู่ใน iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะคุ้มก็ได้เนาะกับการที่ Apple สามารถประหยัดต้นทุน 6 ล้านดอลลาร์จากการไม่แถมที่ชาร์จไม่แถมหูฟังเนี่ยแต่เอาเงินตรงเนี้ยไปทุ่มทุนกับการพัฒนา product ใหม่ๆออกมาค่ะมันแล้วแต่คนรู้สึกเนาะแต่ละคนคิดว่ายังไงคิดว่าคุ้มไหมกับฟังก์ชันใหม่ๆที่ได้มาเทียบกับการที่ไม่มีที่ชาร์จและอีกอย่างนะคะที่จะรู้สึกว่า Apple ก็อาจจะได้ผลประโยชน์หรือว่าได้กำไรจากเรื่องนี้เหมือนกันก็คือต่อให้เราไม่ซื้อที่ชาร์จของเขานะไปซื้อที่ชาร์จแบบ third party เลยราคาถูกกว่าด้วยรู้ไหมคะว่าการที่เราไปหาซื้อสายจาก third party เนี่ย Apple ได้ส่วนแบ่งนะเพราะว่าการที่สายชาร์จเนี่ยมันจะถูกผลิตแบบได้มาตรฐาน บริษัทที่ผลิตจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ จ่ายค่า license หรือว่าค่าใบอนุญาตมาตรฐาน MFI ให้กับ Apple ก่อนถึงจะผลิตได้ หรือถ้ามองไกลกว่านั้นไปอีกนะ คือไม่มีละหัวชาร์จก็ไม่แถมสายชาร์จไม่แถม จะไปเป็นแบบที่พี่เฟื่องเคยพูดเลยคือ portless ไปเลย อยากให้เปลี่ยนเป็น Type C นักใช่ไหมไม่เปลี่ยนจ้ะไม่ต้องมีพอร์ตแล้วไม่ต้องเสียบแล้ว แปลว่าอะไรคะแปลว่าคนที่ซื้อ iPhone ไปอะต้องไปหาซื้อที่ชาร์จ ที่ไม่ต้องเสียบอาจจะเป็นชาร์จไร้สายต่างๆอ้าวก็ต้องซื้ออีกแล้ว ผลประโยชน์ไปอยู่ที่ใครเนี่ยฉันก็ไม่ได้ Apple ได้ทั้งนั้นเลยอะ แบบเนี้ยมันก็เลยน่าคิดว่าแบบไม่ว่าจะไปทางไหนอะ Apple win-win ทั้งนั้นเลยอะหรือว่าจริงๆแล้วการที่เขาพูดว่ารักโลกเนี่ยมันคือผลประโยชน์ของเขากันแน่เรื่องนี้ก็น่าคิดเนาะก็เลยอยากชวนคุยแหละเพราะอย่างสายสาวก Apple เนาะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนที่ทิมคุกบอกเลยก็มีอยู่แล้วก็ใช้ของเก่าก็ได้แต่ถ้าอย่างบางคนเพิ่งย้ายมาจาก Android อย่างเงี้ยมาใช้ iPhone โหเราก็อยากจะใช้เทคโนโลยีของ iPhone ให้มันเต็มที่ใช่ไหมการชาร์จเร็วต่างๆนู่นนี่ก็ต้องไปซื้อตัวชาร์จใหม่อะหูฟังก็ต้องไปหาซื้อใหม่อีกแปลว่าก็ต้องมาเสียเงินเยอะเลยแล้วรู้ไหมคะว่าการที่เริ่มไม่แถมหัวชาร์จเนี่ยไม่ได้เกิดจากแค่ Apple iPhone อย่างเดียวนะตอนนี้แบรนด์อื่นเริ่มแล้วนะคะเริ่มไม่แถมหัวชาร์จมาหรือบางแบรนด์เปิดกล่องมานะคะเจอแค่เครื่องแล้วก็กระดาษหนึ่งใบบอกว่าอยากอ่านคู่มือใช่ไหมคะสแกนดูสิมันเป็นแบบนั้นไปแล้วนะจ๋าก็เลยอยากเอาเรื่องนี้มาชวนคุยนะคะมาแชร์กันหน่อยว่าเฮ้ยแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างอะกับการที่เราซื้อมือถือมาแล้วมันมีแต่สายบ้างอะหรือว่าซื้อมือถือแล้วมันเปิดออกมาเจอแต่เครื่องแล้วก็ถ้าอยากให้เราชวนคุยเรื่องแบบไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะสวัสดีค่ะ